จะพามาดูนะคะ พามาดู การเกษตรแบบผสมผสานค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะจากพื้นที่หนึ่งไร่นะคะ สามารถขุดเป็นสระเลี้ยงปลาค่ะ เลี้ยงปลาแล้วก็ รอบๆบริเวณสระเลี้ยงปลานะ ก็สามารถปลูกค่ะ ปลูกกล้วยนะ ปลูกกล้วยนี่ค่ะ กล้วยเป็นอันนี้คือกล้วยหอมนะคะ แล้วระหว่างการปลูกกล้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะกะระยะห่างประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ ระหว่างพื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ ก็จะปลูกอะไรนะ นี่เลยค่ะ เห็นต้นเล็กๆนั่นไหมคะ ต้นแต่มีมีมีลูกเลยนะคะ มะเขือค่ะ เป็นมะเขือเปราะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีทั้งมะเขือเปราะนะ แล้วก็มีพริกค่ะ ไปเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นพริกเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีกะเพรา มีมีมีผักสวนครัวเยอะเลยนะคะและค่ะรอบๆสระเนี่ยเต็มเลยนะคะ แล้วนู่นนะคะเห็นไหมฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเป็นฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะ ก็จะเป็นกล้วยค่ะ เขาจะปลูกกล้วยนู่นเลยค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าซึ่งต้นสูงกว่าฝั่งนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คือรอบๆสระเนี่ยเขาสามารถใช้พื้นที่ได้แบบว่าได้แบบว่าคุ้มเลยค่ะ คุ้มค่าเลยนะคะ คือคือใช้พื้นที่ได้เต็มที่ค่ะ ก็มีเนี่ยค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะเขาก็จะเลี้ยงอะไรนะ เลี้ยงปลาค่ะ ก็จะเป็นปลาอะไรนะ ปลาทับทิมค่ะ ปลาทับทิมกับปลา เอ่อปลา ปลาทับทิมกับปลานิลค่ะ นี่เลยค่ะ จะเห็นเนี่ยค่ะ เห็นแหวกว่ายอยู่เต็มสระเลยนะคะ ปลานะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็เวลาเราจะรดน้ำน้ำผักใช่ไหมรดรดน้ำผักหรือไม่ก็รดต้นกล้วยนี่ค่ะ ก็จะเอาน้ำในนี้ค่ะ นี่เลยเห็นไหมปลาเนี่ยค่ะ ปลาสีส้มๆนี่คือปลาทับทิมนะ แล้วก็ส่วนปลาสีดำๆเนี่ยค่ะ ปลาสีดำๆแหวกว่ายอยู่เนี่ยค่ะ ก็เป็นปลานิลค่ะ ก็จะเลี้ยงคู่กันนี่แหละค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกผสมผสานที่ลงตัวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเวลารดน้ำก็จะเอาน้ำจากตรงนี้นะ สูบน้ำขึ้นมานะ มารดน้ำ อ่าอะไรนะรดน้ำต้นกล้วยหรือก็ผักรอบๆนี้อะค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็รอบๆไปนั่นก็จะมีอีกนะคะ คือเขาปลูกอะไรนะ ปลูกถั่วฝักยาวค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวซึ่งกำลังขึ้นเลยนะคะ ก็จะปลูกรอบๆสระอีกนะคะ เพราะว่าเพราะว่าจะปลูกไม่ไกลจากสระเนาะ เพราะจะได้อะไรนะ จะได้เอาใช้น้ำได้ใกล้เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นถั่วฝักยาวกำลังขึ้นเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นถั่วฝักยาวค่ะกำลังขึ้นต้นแบบว่าประมาณประมาณข้อมือได้เลยค่ะ แล้วก็แล้วก็มีระหว่างกล้วยนะ ก็มีระหว่างกล้วยก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นถั่ว เดี๋ยวเขาก็จะเอาอะไรนะ เอาไม้มาทำร้านให้เขาเลื้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวสูงอีกนิดเขาต้องต้องให้เขาเลื้อยใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม